ปีศาจหมูน้อย สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับกระผมกุจจีเกมและเกม Evil Monster หลังจากที่เรา โผล่มาจาก <laughs> โรงงานซอสมะเขือเทศ หรือว่าหินหนืดลาวาของคุณนอนซอมแล้วก็มาโผล่ที่ถ้ำแล้วนะ อืมพระเอกก็ใจหายใจคว่ำเมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้โผล่มาต้อนรับ คลานทำไมล่ะโอ้ หลังจากผลิตซอสมะเขือเทศเอาไปขายแล้วคุณนอนซอมก็นี่เลย มาทำเหมือง อัญมณี เจวเรล โอ้ เพชรครับเพชร แทงเบอเรอบร่าเลยยังกับหินเขี้ยวหนุมาน ตัวอะไร ตุ่นถ้ำมึงไง พูดได้ด้วยอ่ะเพิ่งเห็นพูดวันนอกจากร้องแล้ว ดีที่คุณนอนตายง่าย ยิงดูสิ เอาไม่ได้โอ้โห ระยิบระยับเลยคุณผู้ชม แปลว่าอะไรเนี่ยคุณนอนพูดอะไรยิงเขาหักเลย ถึงทางออก โอ้ย น่ารักเลย ไม่อยากยิงเท่าไหร่หรอก มีล้อเกวียนเลย <laughs> ถึงทางออกแล้วครับคุณผู้ชม โดด ติด อ่า ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกู๊ดจีเกมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าด่านหน้า เกมมันก็แหวกแปลกแนว <laughs> แปลกแหวกแนว แบบ เขาคงจะทำไม่ให้ซ้ำซากอ่ะเนาะ ก็ยินดีและ มีความ ดีใจอ่ะที่ได้ ทำเกมให้คุณผู้ชมได้รับชมแบบ เนี้ยอ่ะดูเหอะ มันๆสนุกสนุกเพลินๆตลกตลก พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ